ขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Bus Simulator Ultimate นะครับซึ่งเกมนี้นะครับก็กลับมาฮิตกันอีกครั้งนะครับนะฮะหลังจากมีคนไปโพสต์ Facebook ครับนะฮะในอะไรนะในชอบโปรอะว่าแบบเกมรถบัสนี่น่าเล่นนะครับแล้วยอดไลค์โพสต์นั้นก็ถล่มทลายมากนะครับทำให้ช่องผมนะครับมีคนดูเยอะขึ้นนะฮะก็จะมาสอนวิธีการเล่นเกมนี้นะครับตั้งแต่รับงานจนถึงจบงานเลยครับว่าเราจะเล่นกันยังไงนะครับนะหน้าแรกนะครับก็จะมีโหมดให้เลือกเล่นนะครับอย่างเช่นโหมดธรรมดานะครับแล้วก็โหมดออนไลน์ครับนะฮะมี2โหมดนะครับนะผมก็จะเลือกเป็นโหมดธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับออนไลน์คือยังเล่นไม่ <laughs> ผมไม่สมัครไว้นะครับนะถ้าเราจะรับงานนะครับให้เราเลือกที่ route ครับผม นะครับเราต้องเลือกรถก่อนนะครับนะ เลือกที่กระดาษเลยเนาะอันนี้ก็ route นะครับเลือกรับงานเลยครับ แล้วก็ให้เราเลือกประเทศนะครับสามารถเลือกประเทศได้เนาะจะเอาไทยตุรกีนะฮะ เอาประเทศไทยดีกว่านะครับ ผมก็จะวิ่งสัก3เมืองแล้วกัน นะฮะกรุงเทพพัทยานครสวรรค์เนาะ แล้วก็สามารถเลือกอาหารได้ครับว่าจะเอาอาหารอะไรเนาะนะครับนี่ เราสามารถเลือกเวลาได้นะครับว่าเราจะเอาเวลาแบบไหนเนาะอากาศแบบไหนก็เลือกได้นะครับผมเอาสัก ตอนเช้าๆแล้วกัน สัก6 โมงนะฮะ6 โมงของอีกวันหนึ่งนะครับ เขาจะอิงตามเวลาจริงนะครับเดี๋ยววิ่งเช้าแล้วกัน7 โมงฮะ7 โมงนะครับโอเค แล้วก็อัพราคาตั๋วได้นะครับ นะครับแพงๆไปเลยนะครับเราจะได้มีตังค์เยอะเนาะ นะครับสามารถดูโฆษณาเพื่อรับเงินได้เนาะแต่ผมไม่เอาก่อนนะ Escape ครับผม แล้วก็สามารถให้คนขับวิ่งงานแทนเราได้เนาะหรือไม่ก็เราก็จะขับเองก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะขับเองก่อนเนาะ นะฮะ ข้ามไปเลย1 เหรียญตึงๆ ดูโฆษณาได้นะครับแต่ผมชอบใช้เหรียญดีกว่าเนาะ <laughs> รวย นะครับวิธีการต่อไปนะครับก็คือเราจะเข้าในเกมเนาะ แล้วฝนตกอีกนะฮะในเกม เมื่อกี้เซตเคลียร์ไว้นะฝนตกอีกแล้ว ตอนนี้ภาคใต้ฝนตกเนาะ นะครับเราก็กดสตาร์ทเครื่องก่อนเลยนะครับนะ นี่ครับสตาร์ทเครื่องเลย แล้วก็ไปครับ นะฮะอย่าลืมนะครับเปิด Wi-Fi เรียบร้อยนะฮะเปิด Wi-Fi เปิดห้องน้ำอะไรเรียบร้อยนะครับขวาบนนะฮะ แล้วก็เปิดแอร์ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะฟ้า ปั๊บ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 ไปเลยแล้วก็จอดในกรอบสีฟ้านี้นะครับนะ จอดให้มันเป็นอยู่ในกรอบสีเขียวเนาะจนกรอบจะเป็นสีเขียวอุ้ยขอโทษ พลาดนิดหนึ่งพลาดนิดหนึ่ง จอดให้มันได้สีเขียวเนาะ ปึ๊บ
Dear passengers, it is the departure time for the vehicle.
แล้ว ก็อย่าลืมเปิดประตูด้วยครับ เปิด
Please take your seats.
back gate นะครับข้างหลังนี้เนาะแล้วก็เปิดประตูครับ คือคันนี้จะมีแต่ประตูหน้าเนาะจะไม่มีประตูหลังนะครับกด skip ได้ นะฮะ เมื่อผู้โดยสารมาแล้วเราก็สามารถให้อาหารให้บริการอาหารให้เขาได้นะครับ
Let's get started.
นะ
Drive safe.
แล้วก็อย่าลืมปิดประตูทุกครั้งนะครับก่อนออกจากเกมก่อนออกชานชาลาเนาะ ไปเลย นะครับ เรามาเลี้ยวนี้เลยดีกว่า นี่จะได้ไม่ต้องวนมากเนาะ ไป สามารถเปิดเกียร์ออโต้ได้นะครับนี่คือเกียร์ออโต้เนาะ นะฮะ ปรับมุมมองได้นะครับทางขวาซ้ายมือเนาะมี first person อยู่เนาะ นะครับ อย่าลืมดูค่าความพึงพอใจของผู้โดยสารด้วยนะครับนะทางซ้ายเนาะ
Let's get started.
พยายามให้มัน สีเขียวไว้
Drive safe.
ไปเลย นี่คือฤดูฝนจริงๆนะเพราะภาคใต้ก็ฝนตกนะฮะตอนนี้ ตรงมากเลยอย่าลืมเปิดที่ปัดน้ำฝนด้วยนะครับถ้าฝนตกเนี่ย นะฮะ ขับไปเลยเราขับออโต้นะครับเราพยายามอย่าชนนะครับ ไม่งั้นเราจะเสียเงินนะฮะ ถ้าจะมีอะไรนะค่าความพึงพอใจมันจะไปหักเงินด้วย อุ้ยฟ้าผ่า คันนี้ก็ความเร็ว120นะเพราะมาโคโปโลเนาะนะครับ ขับแบบชิวๆนะครับนะ ซึ่งเกมนี้นะครับผมก็เล่นมาตั้งแต่ปี 2562 นะครับก็คือเกมเปิดประสบการณ์ในเกมนี้ของผมนะครับก็คือประมาณ6ปีแล้ว ผมเล่นเกมนี้มาประมาณ6ปีครับตอนนี้ปี68เนาะ62ใช่6ปีพอดีนะฮะ ก็ให้อาหารเลยนะครับนี่
Dear passengers, catering will be provided shortly. Please move your seats up and set up your tray tables.
ไปเลยครับตาม map นะฮะมันจะ มี map อยู่ทางขวาเนาะ
Enjoy your meal.
หรือไม่ก็ map ทางซ้ายก็คือเปิดได้นะครับด้านบนเนาะ ครับ เดี๋ยวรถตำรวจอย่าไปเล่นคันนี้นะครับทุกคนเราจะโดนค่าปรับไปนะถ้าเราชนตำรวจนะฮะ เราจะโดนค่าปรับด้วยนะครับ อย่าลืมตีไฟเลี้ยวนะครับ ตีไฟเลี้ยวทุกครั้งก่อนเล่นนะครับแล้วก็ ตีวงดีนะฮะตรงนี้ยากนะฮะ เนี่ยมันจะชนนะฮะถ้าขับตีวงไม่ดีเนาะจะชนเนาะ เมื่อกี้ผมก็ชนเป็นตัวอย่างนะครับ <laughs> ชนเป็นตัวอย่างว่าชนมันจะเป็นไงเนาะถ้าชนครับ มันก็สามารถปรับเปิดปิดม่านได้นะครับอะไรอย่างนี้เนาะมีม่านด้วยสำหรับแสงแดดจ้าๆเนาะ นะครับ แล้วก็เปิดกระจกด้วยก็ดีนะฮะผมว่ามันจะได้เห็นทางขวาทางซ้ายเนาะ นะครับซึ่งรถบัสบางคันมันยาวไงบางทีเราไปปาดหน้าเราก็จะโดนลบค่าความพึงพอใจเหมือนกันนะครับนะ นี่ ขับชิวๆครับไม่ต้องอะไรมาก ถ้ามีอะไรให้แวะก็สามารถแวะได้นะครับแต่ผมไม่แวะนะผมเน้นความเร็วนะครับ นี่มันจะมีเห็นไหมร้านอาหารสัญชาติไทยอยู่ด้วยนะครับนะ สามารถแวะเพิ่มค่าความพึงพอใจได้นะ เราก็ถึงเมืองต่อไปแล้วนะครับก็คือ จังหวัดอะไรเนี่ย อ๋อเราจะไปกรุงเทพนะครับตอนนี้เราอยู่นครสวรรค์นะเราลงมากรุงเทพเนาะ นะครับไปบขสไง เดี๋ยวเราก็ไปพัทยาต่อนะฮะ ปาดได้ปาดได้ก็ปาดเลย สเต็ปเขื่อนTG นะฮะ ต่อไปเป็นอุโมงค์นะครับอุโมงค์อุโมงค์อุโมงค์ นะครับ ลงอุโมงค์ไปเลย อันนี้น่าจะเรียบไม่มันมีทะเลด้วยเหรอ มีอุโมงค์ไหนไหมเนี่ยโอ้ดีนะเกมนี้ในอุโมงค์มันก็ไม่มีฝนตกทะลุเนาะ ซึ่งบางเกมนะครับในอุโมงค์ยังมีฝนตกอ่ะไม่รู้เกมอะไรจะไม่ได้แล้วนะฮะ ก็คือ สมัยก่อนอ่ะเกมสัก2018ใช่ในอุโมงค์ยังมีฝนนะคิดดูทุกคนแต่ว่าตอนนี้น่าจะอัปเดตแล้วมั้งนะฮะ โอเคครับเลี้ยวขวาครับเข้ากรุงเทพเลย ผมบอกกันนะเกมนี้ทำแบบกรุงเทพได้ดีมาก เหมือนสุดๆเลยนะครับนะมีทางด่วนเรียบร้อยโอ้โหโคตรสวยเลย
Exit right.
เมื่อกี้ผมปาดรถตำรวจนะฮะขออภัย Accept right ครับเลี้ยวขวาเลย พยายามคุมความเร็วไว้นะครับนะอย่าขับไปเร็วมาก ตอนเลี้ยวโค้งเนี่ยนะฮะ ตามกฎหมายนะฮะ <laughs> แต่เราขับแหกไปเลยนะฮะ อุ้ยผ่าอีกแล้ว ซึ่ง เห็นยอดวิวขึ้นเยอะมากเลยนะคลิปผมเนี่ย เมื่อก่อนบัตรไม่ขึ้นตอนนี้บัตรขึ้นฉ่ำอ่ะบอกเลย เดี๋ยวเราให้เราบริการอาหารเขาหน่อยดีกว่า
Dear passengers, catering will be provided shortly.
นะครับ เมื่อเราถึงปลายทางนะครับเราก็
Please move your seats up and set up your tray tables.
ต้องทำเหมือนที่เราทำมานะฮะ
Enjoy your meal.
ก็คือเปิดประตูอะไรส่งผู้โดยสารเรียบร้อยนะครับ ถ้าสำหรับใครวิ่งหลายป้ายนะครับก็สามารถรับต่อได้เลยเนาะ
You have reached your destination.
นี่ครับผมโอ้โหกรุงเทพ นี่กรุงเทพเป็นไง ทางด่วนเฮ้ยอย่าปาดอย่าปาดนี่มันชอบปาดขึ้นหน่อยบอทเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย บอทไปชอบปาดทุกคนน่ากลัวนะ อันนี้ผมปาดเองครับขอโทษด้วย อย่าลืมเลี้ยวขวานะตีขวาตีขวา อย่าลืมตีวงสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าทางมันแคบเนาะ ใช่เราก็ไปตามจุดที่แมปบอกนะครับให้เลี้ยวขวาเนาะ ไปเลย ไหนแล้ว มาทำแมปมาเนี่ย จุดจอดเราจะอยู่ข้างหน้านะฮะนี่ถึงแล้วไปก่อนไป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  นี่ครับจุดจอดเรานะฮะสามารถเลี้ยวเข้าไปเลยเนาะ นี่ เป๊ะประสบการณ์6 ปี ครับจอดเหมือนเดิมนะครับนะ ถ้าเราวิ่งด่านเดียวนี่คือจบงานเลยนะครับนะ แต่ว่าเราต้องรับผู้โดยสาร อยากให้ผู้ นะครับ ก็ ให้ผู้โดยสารที่จะไปพัทยาขึ้นมาเลยนะครับนะ รอผู้โดยสารมาก่อน เดี๋ยวผู้โดยสารขึ้นแล้วนะครับนี่ บอดนั่งโอ้โหบอดมาคนเดียวนั่ง1 คันนะบอกเลย ตึงไหมล่ะ นี่ครับอย่าลืมปิดประตูหน้าต่างนะฮะ
Let's get started. Drive safe.
ประตูเรียบร้อย โอเคครับแล้วก็ออกเดินทางได้ เอาเลย วิธีทำครับแบบ เจก็ได้หรือไม่ก็กดเดินหน้าก็ได้เนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปที่สุดทางกันเลยบาย ก็สามารถแวะปั๊มน้ำมันได้นะครับถ้ารถน้ำมันหมดเนาะแล้วก็สามารถล้างรถที่ปั๊มน้ำมันได้นะครับนะ นี่ไปเลย ตอนนี้นะครับเราก็ถึง เมืองพัทยานะครับนะ เดี๋ยวเราก็จะจอดกันเลยนะฮะ เข้าไปจอดเลย นะครับแล้วก็เปิดเหมือนเดิมประตูหน้าต่างนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บและนี่ครับตอน รายได้ขึ้นมานะครับนี่1,100ก็คือค่า damage เรานะฮะ แล้วก็นี่ครับนี่คือรายได้รวมนะครับนะเราสามารถดูโฆษณาเพื่อคูณ2ได้นะครับผมนะฮะโอเคครับผมนะครับสำหรับวันนี้ครับคลิปในการรีวิวการวิ่งงานตั้งแต่ต้นจนจบนะครับในเกม Bus Simulator Ultimate ก็มีแค่นี้นะครับใครอยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับสำหรับวันนี้ครับพี่เกิ้ลก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับรอแรงน้องเฮ้อวู้